ร่วงมาอยู่ข้างล่างครับ โอ้เจอแล้วครับ แต่เป็นงูที่เฝ้าสมบัติอยู่นะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง Underground Hunter นักล่าใต้พิภพพบกับผมเบลปีนัท อี พี นี้นะครับ เราก็จะพาท่านมาล่าทองคำด้วยเจ้าเครื่องนี้ครับ SDC สองพันสาม นะครับ แต่ว่าเส้นทางที่เราไปเนี่ย นี่เราจอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้นู่นนะครับ เราต้องเดินลงไปอีก ร่วมๆหนึ่งกิโลนะครับเส้นนี้เพราะว่า ตอนที่เราไปร่อนทองครั้งที่เราเราไปเส้นนู้นอีกเส้นหนึ่งนะครับ เป็นแต่ว่าเป็น ลำธารสายเดียวกัน แต่ว่าเราต้องเดินลงลงเขาไปนะครับ อยู่ประมาณกิโลครับโอเค อ่าไปลุ้นกันครับว่าวันนี้เรา จะได้ทองหรือเปล่าไปครับดูกัน จูนอากาศ เจอแล้วครับจุดแรก ว้าว เดี๋ยวมาลุ้นกันครับเพราะว่าเครื่องเครื่องไม่ตัดสัญญาณขยะนะครับเพื่อเพิ่มความลึกนะ แต่ว่าจะตัดสัญญาณแร่ เรามาดูกันครับว่าจะเป็นทองหรือเป็นขยะนะครับมาลุ้นกัน นี่ครับมี อืมเจอแล้วครับ เป็นสปริงครับผม ครับชิ้นแรกของเราครับเป็นสปริงครับผม ไปต่อ มันมีครับ ว้าว อืมเจอแล้วครับอืม เบ็ดครับผม อืม อืม จุดแล้วครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะใช่ทองหรือเปล่า งูครับงูงูงูโอ้โห
งูป่า
งูปลาครับงูปลาเมื่อกี้เอามือล้วงไปนะ ดีนะครับไม่ทักทายใส่นิ้วผมเมื่อกี้ <laughs> ลืมเอาถุงมือมาครับ แต่เป็นงูที่เฝ้าสมบัติอยู่นะ มาลุ้นกันครับมาลุ้นกันอยู่ในนี้แหละ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว นี่ครับโอ้โห อยู่ซะลึกเลย อืม เครื่องจะไม่ตัดสัญญาณขยะนะครับก็คือ เน้นความลึกแล้วอะ เราต้องขุดทุกหลุมที่ดังนะโอเคเดี๋ยวไปลุย จุดต่อไปกันครับผม โอ้ย ตอนนี้เรามุดมา หน้าผาชันนะ เสียงแผ่วบางมากครับ มาลุ้นกันครับมาลุ้นกัน ลุ้นครับลุ้นกัน อ้าวมันจะร่วงไปแล้วเมื่อกี้
Oh no!
เอาแล้วไหม โอ้เจอแล้ว เบ็ดนะครับ ขึ้นมาอยู่ไงสูงมากเลย
มาหาตุน
โอ้โห นี่ แต่กงว่าชาวบ้านอาจจะมาใส่เบ็ดตุนใช่ไหม อยู่สูง ชันมากครับดู ดูความชัน โอเคครับ เบ็ดนะครับ เจอสัญญาณแล้วครับ ว้าว เดี๋ยวมาดูกันครับ จุดนี้ จะเป็นทองหรือเปล่า มาลุ้นครับมาลุ้นกัน ร่วงอยู่ข้างล่างครับ อยู่นี่ครับอยู่นี่ละ อะไรเอ่ย ประหลอดหรือเปล่า
Oh no!
ทองคำขาว
เดี๋ยวต้องไป ทุบดูครับว่าเป็นอะไรข้างใน ครับตอนนี้เราก็ เดินขึ้นมาครับร่วมกิโลนะฮะตรงนี้ก็จะถึงถึงที่จอดรถมอเตอร์ไซค์แล้วละ เราจอดไว้วันนี้เราก็ น่าจะแห้วนะครับไม่ได้ ไม่มีคนพาเข้ามาวันนี้ แม่ไผ่เราก็ไปขายยางพาราพอดีครับกำหนดขายยางพอดีวันนี้แล้วก็ต้องขอบพระคุณ อาจารย์ป้าป้าและคุณโฮมไทยสปายนะครับที่ สนับสนุน เครื่อง MINELEB เอส ซี ดี สองพันสาม นะครับมาให้ ใช้งานวันนี้ เอส ดี ซี ไม่ใช่ เอส ซี ดี เอส ดี ซี ครับ สองพันสาม นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในคราวหน้า เดี๋ยวมาดูกันว่า อี พี หน้าผมจะพาท่านไปล่าสมบัติที่ไหนนะครับ อี พี นี้สวัสดีครับผม A1MAX ลึกกว่าถูกกว่าราคาเพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท เอ วัน Pro จานกันน้ำราคาเพียง สองพันเก้าร้อย บาท X5 หาทองระดับนักล่ามืออาชีพราคาเพียง หกพันเก้าร้อย บาท Q30 ราคาเพียง หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบ บาทแถมตัวชี้เป้ากันน้ำ